สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบ1คันนะครับเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับ คันนี้ไปถึงสุรินทร์เลยนะครับ กับโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคันแบบคันนี้เลยแล้วก็ใช้เงินออกรถไม่เยอะด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าด้วยแคมเปญออกรถใช้เงินไม่เยอะพร้อมชุดแต่งรอบคันเนี่ย ชุดแต่งมีอะไรบ้างแล้วก็สวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ XL Plus มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้านะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด มาดูชุดแต่งด้านหน้านะครับคันนี้จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร Ford นะครับสี two-tone เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์เลย คุณลูกค้าไม่ชอบสีดำขอบแดงก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ติดตั้งตัวครอบไฟหน้าเพิ่มเติมนะครับเป็นครอบไฟหน้าสีดำเพิ่มมิติให้กับไฟหน้าดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น สำหรับด้านบนฝากระโปรงเนี่ยมีการติดตั้งสกู๊ปฝากระโปรงหน้าใหญ่ให้กับคุณลูกค้านะครับสี two-tone เช่นเดียวกันแล้วก็ทำโลโก้เป็นรูปแรดนะครับสีแดง ตัวโลโก้นี้คุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะครับก็จะมีโลโก้ให้เลือกถึง3แบบนะครับมีรูปกระทิงนะครับหรือว่ารูปแรดแบบคันนี้แล้วก็รูปม้านะครับ หรือไม่เอาโลโก้ก็ยังทำได้นะครับ สำหรับด้านล่างนะครับเดิมรุ่นนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกผมก็เพิ่มเติมไฟตัดหมอกให้กับคุณลูกค้านะครับ ขยับมาด้านข้างของตัวรถนะครับ คันนี้มีการติดตั้งซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วพร้อมหมุดให้กับคุณลูกค้านะครับเพื่อรับกับล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับ ล้อคันนี้ใส่แม็ก 16 นะครับลายดอกไม้พร้อมยาง มอนสเตอร์ให้เลยนะครับ ยางมอนสเตอร์ก็เวลาวิ่งจะเงียบแล้วก็นุ่มนวลในการขับขี่ด้วย มีติดตั้งเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับ สำหรับกันรอยจากเล็บหรือว่าสิ่งมีคมนะครับที่เราถือติดมือในขณะที่เราเปิดรถ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้านะครับมีให้เลือกระดับความเข้มได้ตั้งแต่ 40 60 และ 80 อย่างคันนี้ก็ติดตั้งฟิล์มเซรามิกรอบคัน 60 บันหน้าบันหลังติด 80 นะครับ ติดตั้งกันสาดประตูนะครับ เผื่อช่วงหน้าฝนก็ ป้องกันฝนน้ำฝนไหลเข้าห้องโดยสาร หรือช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็สามารถลดกระจกลงมาเพื่อให้อากาศภายในห้องโดยสารระบายออกมาในขณะที่เราจอดตากแดดได้นะครับ ติดตั้ง ราวหลังคาสีดำให้กับคุณลูกค้าเพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ต สำหรับด้านท้ายนะครับมีติดตั้ง roll bar เหล็กนะครับของ Outlander ให้กับคุณลูกค้า ยึดติดกับตัวรถนะครับแข็งแรงทนทานแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับเดิมคันนี้ยังไม่มีกันชนท้ายก็เพิ่มเติมกันชนท้ายนะครับเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander พร้อมห่วงลากจูงสีแดงให้ด้วยนะครับ ส่วนฝากระบะท้ายเนี่ยก็ติดตั้งตัวครอบฝากระบะท้ายสีทูโทนเป็นตัวอักษร Ford เช่นเดียวกันนะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับบริเวณฝากระบะด้านท้ายแล้วก็เพิ่มความแตกต่างด้วยนะครับ ติดตั้งครอบไฟท้ายสีดำให้กับคุณลูกค้าเพื่อ ทำให้ไฟท้ายเราดูมีเอกลักษณ์มีโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ จบไปแล้วนะครับกับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับกับชุดแต่งรอบคันโปรโมชั่นออกรถใช้เงินไม่เยอะนะครับก็คุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 บันทึกเบอร์โทรน่าจะขึ้นไลน์อยู่แล้วนะครับและช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ คุณลูกค้าโทรมาสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านฟรีด้วยหรือว่าจะโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดแคมเปญเนี่ยก็ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้ามากครับสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆเดี๋ยวผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ